สุดท้ายที่ภาพที่ ลูกหลานได้ไปรับศพเนี่ยเห็นไม่มีศพมีแต่ผ้าขาวม้ากับ สาดเท่านั้น
สวัสดีพี่น้องป้องปายอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราอยู่ ขอนแก่นแล้วนะครับ อยู่ขอนแก่นก็ ว่าง่ายๆคือมี ผู้มีบุญด้วยกันนะครับ เพื่อนชื่อว่า โสภาพลตรีนะครับ เพื่อนเป็นหมอลำเนาะ ก็เป็นผีบุญหรือผู้มีบุญนะครับ ที่อยู่ในขอนแก่นนะครับ ก็อยู่นี่ก็มีการ จัดกิจกรรมรำลึกกันนะครับตั้งแต่ วันที่7ถึง9นะครับ เมษา
ภายในงานก็มีการจัดแสดงศิลปะนะครับ เป็นการเอาไม้มาเฮ็ดเป็นเหมือนคือแปสำหรับขังนักโทษนะครับ ก็ เปรียบเสมือนอหย่างสักอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งความหมายเดี๋ยวเราจะไปสอบถามผู้ที่จัดงานแสดงนี้นะครับสำหรับกิจกรรมในมื้อนี้นะครับ ก็จะมีการเบิ่งหนังนะครับ แล้วก็ตั้งวงแลกเปลี่ยนนะครับ พูดคุยรำลึกถึงประวัติความเป็นมาของคุณโสภาพลตรีนะครับผู้มีบุญบ้านสาวัตถีนะครับ ก็เป็นการรำลึกจากศึกโนนโพธิ์ถึงสาวถีนะครับ ก็มื้อนี้ได้รับโอกาสนะครับ พูดคุยกับอาจารย์นิพนธ์ขันแก้วนะครับ ซึ่งเป็น หนึ่งในผู้จัดงานรำลึกผู้มีบุญสาวัตถีในเทื่อนี้นะครับ
ก็ไม่เชิงเล่าประวัติของท่าน เพราะว่าประวัติของท่านเนี่ยได้รับการบันทึกน้อยมาก หรือแม้แต่การสืบค้นในช่วงปัจจุบันเนี้ย เวลาเข้าไปหาลูกหลานที่เป็น ตระกูลของท่านเนี่ยเขาก็พยายามที่จะไม่พูดถึงเรื่องนี้ คล้ายๆกับว่ามันทำให้ทุกอย่างสูญหายไป ถ้าพูดถึงหมอลำ โสภาพลตรีเนี่ย มันก็มีบุญหมายที่บ้านสาวัตถี ซึ่งเราก็มองว่า อ๋อในพื้นที่ของขอนแก่นเนี่ยมีผีบุญที่แข็งแกร่ง อย่างหมอลำโสภาเนี่ยอีกท่านหนึ่ง ซึ่งไม่ได้อยู่ในร่วมยุคสมัยของผีบุญที่อุบลนะครับ หมอลำโสภาเนี่ยมันเป็นกรณีที่มันเกิดขึ้นในช่วงรัชกาลที่8ช่วงสมบูรณ์จอมพลป.พิบูลสงคราม ปัญหาใหญ่ที่ทำให้ท่านไม่พอใจคือว่า มันมีการที่รัฐไทยได้เข้ามาเปิดโรงเรียน แล้วก็จัดสอนภาษาไทย ให้กับลูกหลานหรือว่าคนในพื้นที่ ซึ่งท่านมองว่าอักษรธรรมอักษรไทยน้อยเรื่องต่างที่เคยสอนเคยร่ำเรียนกันมาเนี่ยมันเป็นของเราอยู่แล้ว แต่ถูกรัฐไทยกลับทำให้ ถูกปัดออกไปแล้วก็ให้กลายเป็นเรียนภาษาไทย นี่คือปัญหาหนึ่งที่ท่านได้ต่อสู้ในนามผีบุญนะครับแล้วก็โดยใช้หมอลำนะ ความจริงแล้วอิทธิพลของหมอลำ ก็ทำให้มีพลังของคนที่เข้าร่วมอะไรต่างมากมาย พร้อมทั้ง หมอลำที่มันมีกรเกี่ยวกับเรื่อง คำทำนาย พระศรีอานอะไรนะครับที่จะเกิดขึ้นก็ทำให้ชุมชนชาวบ้านต่างๆในละแวกของพื้นที่แถบเนี้ยเริ่มจะทำตามแบบนั้นอะไรอย่างนี้นะครับแต่สุดท้ายท่านก็โดนจับแล้วก็ ก็ปรากฏว่า ถูกจองจำแล้วก็ สุดท้ายก็ได้ไปตามพบที่ โรงพัก ซึ่งผมจำไม่ได้ว่ามันเป็นตรงไหนแต่สิ่งที่มันสะเทือนใจสุดก็คือน้องคนหนึ่งเขาทำงานศิลปะมาคือว่า ประวัติที่ถูก record ที่บันทึกไว้ว่าสุดท้ายเจอศพหรือเจอหมอลำโสภาไหมที่ตามมารับศพปรากฏว่าไม่เจอแค่ศาสตร์ กับผ้าขาวม้าเท่านั้นแต่ศพ ไม่เห็น มันก็เลยทำให้เกิดข้อสงสัยว่าเอ๊ะการ กำจัดผีบุญเนี่ยมันต้องทำมันถึงขนาดนี้คือทำให้ศพหายไปหรือไม่อะไร ซึ่งเราก็ถือว่าในห้วงเวลาที่โนนโพศึกโนนโพในช่วงรัชกาลที่5แล้วก็ทางอาจารย์หนอมได้ไปทำตรงนั้นน่ะ ได้มีความเคลื่อนไหวในทางพื้นที่เกิดขึ้นเราก็เลยมองว่าเอ๊ะเราได้จะทำตรงนี้ในนามของ ผีบุญของขอนแก่นก็คือหมอลำโสภาแห่งบ้านสาวัตถีที่ตรงนี้ก็เลยเหมาะที่จะทำเรื่องนี้ แล้วก็ในนามของการปฏิบัติการศิลปะเราก็เลยทำงานศิลปะขึ้น3ชิ้น 2-3 ชิ้นนะครับ ชิ้นที่เห็นเนี่ยก็คือเราจำลอง การทำขื่อคาที่สวมคอแอกหรือว่าสวมคอ ของผีบุญเนี่ยครับซึ่งเราพยายามที่จะดีไซน์ต่างไปจากที่อุบล ที่คล้ายๆกับเป็นบันไดอะไรแบบนั้นนะครับ พอดีมันมีไม้ในพื้นที่ที่เป็นหนามเรารู้สึกว่า คมอะไรต่างมันน่าสนใจ แล้วก็นำมาประกอบมันขึ้นเป็นขื่อคาขึ้น แล้วก็ผูกมัดด้วยปมของ โครงสร้างของปัญหา ของไทยเราเนี่ยคือมันเป็นเรื่องของทหาร เรื่องของศาสนาแล้วก็เรื่องสถาบัน กษัตริย์ที่ จองจำและคือจำเราอยู่ขณะเนี้ยอะไรเงี้ยแม้ว่าตั้งแต่สมัยผีบุญหรือแต่ว่าปัจจุบันนี้ก็ตาม ก็เลยทำขึ้นเพื่อที่จะ จำลองบรรยากาศแล้วก็สร้าง รูปฟอร์มของมันให้มันมีพลังของการที่จะเล่าเรื่องเหล่านี้เกิดขึ้น อีกชิ้นหนึ่งก็คือเราเอาแคน ในสัญลักษณ์ของหมอแคนหมอลำของหมอลำโสภาเอามาทำเป็นงานศิลปะขึ้นแต่เรากลับจัดวางให้เป็นแคนคว่ำลง ซึ่งการที่คว่ำลงแบบนี้นั่นหมายความว่ามันเป่ายากหรือเป่าไม่ได้ มันไม่สามารถแสดงความเป็นลำนำขับทำนองของมันได้ พร้อมกับหมอลำมันเหมือนกับมันถูกตายถูกจำกัด ถูกทำให้อยู่กับอีกแบบหนึ่งซึ่งไม่ใช่เป็นเรื่องปกติ วันที่เปิดเมื่อบางก็เลยมีการเอาพวงมาลัยมาคารวะ ในสัญลักษณ์ที่อยากเท้าความถึงด้วยความคารวะที่มีต่อ ท่านหมอลำโสภาพลตรีนะครับ แล้วก็งานที่เป็นของน้องคนหนึ่งที่จำศาสตร์แล้วก็มีผ้าขาวม้าและมีคราบเลือดที่ติดตามศาสตร์เนี่ย ซึ่งสะท้อนว่าสุดท้ายที่ภาพที่ ลูกหลานได้ไปรับศพเนี่ยเห็นไม่มีศพมีแต่ผ้าขาวม้ากับ ศาสตร์เท่านั้น